กำเนิดมนุษย์ไร้ธรรมชาติ การกำเนิดมนุษย์ในโลกอนาคตถ้าจะเอาให้ perfect ทั้งรูปร่างหน้าตาสติปัญญาเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้การกำเนิดแบบธรรมชาติแล้วนะคะ แต่ใช้เทคโนโลยีสร้างค่ะ ซึ่งเทคโนโลยีในการสร้างมนุษย์เทียมตอนนี้ก็กำลังเดินหน้าแบบแรงๆเลยค่ะ เมื่อวันที่ 7 กันยายน 2023 BBC รายงาน Weizmann Institute of Science ประกาศความสำเร็จในการสร้างตัวอ่อนเทียมหรือ Artificial Embryo อายุ 14 วัน ซึ่งไม่ได้สร้างจากการผสมระหว่างเชื้อของเพศชายกับเพศหญิงแล้วนะคะ แต่ว่าสร้างจากสเต็มเซลล์ค่ะ และที่เห็นลูกแพะในถุงพลาสติกนี้ไม่ใช่ถุงพลาสติกธรรมดา แต่นี่คือเทคโนโลยีครรภ์เทียมที่พัฒนาโดยโรงพยาบาลเด็กฟิลาเดลเฟียค่ะ แต่นี่มันเป็นแค่การให้กำเนิดสัตว์อาจจะยังไม่ตื่นเต้นเท่ากับแนวคิดนี้ค่ะ โรงงานครรภ์เทียมของ Ectolife โดยฮาเชมอัลกาลีค่ะ ซึ่งเทคโนโลยีนี้นะคะสามารถที่จะเลี้ยงตัวอ่อนเอาไว้ในครรภ์เทียมหรือว่า pod และสามารถเลือกได้หมดเลยนะคะ ตั้งแต่สีตาสีผมสีผิวความหนาแน่นของกล้ามเนื้อ จะให้สูงเท่าไหร่จะให้มีอายุเท่าไหร่ โดยที่แม่แท้ๆไม่ต้องมานั่งตั้งครรภ์แล้วค่ะ สามารถมอนิเตอร์ลูกแบบ Full HD ผ่านหน้าจอมือถือได้เลย แล้วเทคโนโลยีนี้ก็สามารถใช้ได้ทั้งกับเด็กที่เกิดจากการผสมระหว่างไข่กับสเปิร์ม หรือสามารถเอาไปผสมกับเทคโนโลยีของ Weizmann Institute of Science ในการเอาตัวอ่อนเทียมมาใช้ก็ได้นะคะ ซึ่งในโลกอนาคตเนี่ยเราอาจจะได้เห็นเด็กเทียมที่เกิดจากครรภ์เทียม และ create ให้เป็นอะไรก็ได้ แต่ปราศจากธรรมชาติ 100%ค่ะ